ดูอะไร คือว่าวันนี้เราจะพาทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาดู อันนี้กำลังจะคลุกข้าวให้แมวนะคะ แมววันนี้มีทั้งหมดห้าตัว แล้วก็หมาหนึ่งตัวเนาะ ก็จะมีเนื้อปลาทู เนื้อปลาทูแล้วก็ไก่ทอดนะคะ ไม่รู้จะกินกันหรือเปล่าเนาะ แต่เราก็จะทำ เราก็จะเปลี่ยนอาหารให้ไปเรื่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเบื่อ แต่ไม่รู้จะกินกันหรือเปล่า แต่ก็นั่งรอกันเต็มที่มากเลย นี่นะคะ อาหารแมวของเรา คลุกข้าวให้แมวค่ะทุกคน นี่นะคะ รอกันใหญ่เลย อันนี้ข้าวเก่าไม่เป็นไร เทให้เขาไปเลย แต่ไม่รู้ เดี๋ยวก็มากินค่ะ มีทั้งหมด มีทั้งหมดหกตัว เดี๋ยวมาดู มาเร็วแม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 ว ไปเร็วไปกินข้าว กลัวอยู่นะคะ เพราะปกติจะไม่ค่อยถ่ายคลิปเวลาที่เขากินเนาะ ก็เลยน่าจะกลัวอยู่ เนี่ย ก็จะมีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าตัวนู้นเนาะ ก็จะมีอีตัวนี้ยืนรอนะคะ อีตัวนี้ยืนรอ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะโคล่า เดี๋ยวไปทำข้าวให้ เดี๋ยวให้พวกนี้มันกินก่อนเนี่ย เนี่ยก็จะมากินกัน อันนี้เป็นแมวจรหมดเลยนะคะ แต่ว่าแบบเขามาอยู่ด้วยเนาะ ก็ต้องเลี้ยงดูกันไปก่อนนะเนาะ จะยังไงต่อไปก็ไม่รู้ นี่นะคะ โคล่าก็รอก่อนนะ โคล่า เดี๋ยวไปทำข้าวให้นะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปทำกับข้าวให้โคล่าก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ